รอดชีวิตจากการติดการ์ตูน Dragon Ball ผึ้งต่อย 400 ตัวนะครับ หมอก็บอกเลยว่าเนี่ยที่รอดชีวิตนะครับ เพราะว่าการทำท่าแบบนี้แหละ เด็กคนนี้นะครับรอดชีวิตจากการถูกผึ้งต่อย 400 ตัวนะครับจากการดูการ์ตูน Dragon Ball ชายวัย 11 ปีนะครับคนนี้ก็ไปเที่ยวในป่ากับเพื่อน แล้วถูกผึ้งต่อยนะครับ คือผึ้งต่อย 400 ตัว คือแบบเขามีอาการแพ้มากๆ ความอันตรายของการถูกผึ้งถูกต่อต่อยนะครับนั่นคือ anaphylaxis หรือการแพ้แบบรุนแรง แต่ระหว่างเนี้ยที่ถูกต่อยนะครับน้องแบบนึกถึงตัวการ์ตูนตัวหนึ่งคือเบจิต้าท่าแบบเบ่งพลัง แล้วน้องก็ทำการแบบฮึดแบบเบ่งพลังเหมือนเบจิต้าแบบอื้อ แล้วพอแบบเบ่งพลังปุ๊บนึกแรงฮึดนะครับแล้วก็วิ่งหนีออกมาจากป่าเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็ไปโรงพยาบาลนะครับรักษาทันนะครับรอดชีวิตด้วย หมอก็บอกเลยว่าเนี่ยที่รอดชีวิตนะครับเพราะว่าการทำท่าแบบนี้แหละถ้าท่าอย่างนี้มันช่วยได้ยังไง การที่น้องฮึดแบบนี้มันเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารที่เรียกว่าอะดรีนาลีนเป็นภาวะ fight or flight นะเวลาเราเกิดแพ้ anaphylaxis รุนแรงนะครับในยาที่เราใช้ในการฉีดให้คนไข้นะครับนั่นก็คืออะดรีนาลีนตัวอะดรีนาลีนเนี่ยมันจะช่วยเปิดทางเดินหายใจให้แบบมันยุบบวมกระตุ้นเรื่องของความดันให้เพิ่มมากขึ้นการเกร็งกล้ามเนื้อก็เพิ่มความดันให้มากขึ้น ก็เลยเป็นหนึ่งเหตุสาเหตุนะครับที่ต้องขอบคุณการ์ตูน Dragon Ball แล้วก็เบจิต้านะครับที่ทำให้น้องแบบฮึดช่วงสุดท้ายในชีวิตครับที่แบบหายใจไม่ออกแล้วสามารถมาถึงมือแพทย์ได้ทันนะครับแล้วก็ทำการรักษาอย่างทันท่วงที